การออกแบบหลักสูตรในปัจจุบันนะคะ ในขณะนี้เราก็ใช้ outcome based education นะคะ ก็คือใช้ outcome มาเป็นตัวตั้งในการออกแบบนะคะ แต่การที่เราจะได้มาซึ่ง outcome เนี่ยก็คือต้องได้มาจากความต้องการ แล้วก็ข้อกำหนดต่างๆ หรือว่าที่เราเรียกว่า needs and requirement ที่จะต้องได้มาจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ เพื่อที่จะมาออกแบบสิ่งที่เรียกว่า PLO เนาะ Program Learning Outcome นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัว Learning Outcome เนี่ยเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นเราจะได้มาจากไหนได้มาจากความต้องการของ stakeholder ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในกลุ่มต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นตลาดแรงงานของเรา ดังนั้นหลักสูตรที่เราออกแบบตามหลักการ OBE นะคะ ก็จะต้องสอดคล้องกับความต้องการของตลาดงานอย่างแน่นอน ดังนั้นในการออกแบบ หลักสูตรนะคะ ในเมื่อมันเป็นไปตามความต้องการของตลาดแรงงาน เราก็เชื่อมั่นได้ว่าหลักสูตรที่เราออกแบบมานั้น จะทำให้บัณฑิตที่ผลิตออกมาจากหลักสูตรของเรามีคุณภาพ แล้วก็ตอบโจทย์ตลาดงานได้งานทำอย่างแน่นอนค่ะ ความท้าทายของการออกแบบ PLO นะคะ PLO ก็คือ Program Learning Outcome นะคะ ต้องได้มาจาก need แล้วก็ requirement ของ stakeholder แน่นอน แต่ว่าพอตอนที่จะเอามาออกแบบเนี่ยค่ะ สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคมาก ๆ ที่อาจารย์คิดนะ ก็คือเรื่องของ learning taxonomy เพราะว่าอาจารย์ส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่มาทางด้านของการการศึกษา ไม่ใช่ครุศาสตร์ ก็จะยังงงๆกับเรื่องของของ learning taxonomy อยู่นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติมกันไปค่ะ แล้วอีกปัญหาต่อมานะคะก็คือเรื่องของการออกแบบ course learning outcome นะคะ จะทำอย่างไรให้ course learning outcome เนี่ยต้องสอดคล้องกับ Program Learning Outcome Course Learning Outcome ก็คือการกำหนดว่าผลลัพธ์การเรียนรู้จากรายวิชาเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับผลลัพธ์การเรียนรู้ของหลักสูตรด้วยนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะก็คือการที่เรากำหนด PLO หรือว่า Program Learning Outcome ออกมาแล้วเนี่ยเป็นที่น่ากังวลอีกประเด็นสำคัญใหญ่ ๆ มากๆเลยก็คือแล้วเราจะวัดได้ยังไง ว่าบัณฑิตของเราที่จบไปแล้วเนี่ยค่ะบรรลุ Program Learning Outcome ที่เรากำหนดไว้จริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรจะต้องดำเนินการเนาะนับว่าเป็นความท้าทายอย่างมากเลยค่ะ ในการอบรมครั้งนี้นะคะรับรองว่าจะต้องได้ความรู้ทั้งในเรื่องของการกำหนด Course Learning Outcome แล้วก็ Program Learning Outcome เลยค่ะ
อาจารย์สอนแบบประทับใจมากเลยค่ะทั้งสองท่านเลยดีมากค่ะแล้วก็อาจารย์สอนแบบว่า step by step อะค่ะแล้วก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วก็ให้ได้ลองทำแล้วก็มาแชร์กันก็รู้สึกว่าสอนเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ
พอได้มาเรียนก็คือรู้สึกว่าอาจารย์ถ่ายทอดได้ได้ดีนะคะแล้วทำให้เราสามารถที่จะ รู้กระบวนการเริ่มต้นว่าเราต้องเริ่มต้นแบบไหนอะไรยังไงจนไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายที่สามารถทำได้
พูดจากใจจริงนะครับว่าผมเข้าร่วมอบรมที่ครั้งที่สอง ที่สำนักบริการวิชาการวิจัย ก็ขอ recommend นะครับว่าท่านควรเข้าด้วยนะครับสำหรับเวิร์กช็อปครั้งถัดไปที่เราจะสัมผัสไปแล้วว่าผมเข้าผ่านหน้านั้นแล้ว นะ โอ บี เอ พี สุดยอดถ้าไม่ได้ตรงนั้นก็ต่อยอดมาตรงนี้เนี่ยอาจจะช่วยมาเสริมมาก
ได้รับมอบหมายให้ให้มา อบรมเพิ่มเติมเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อที่ได้ไป support ท่านอาจารย์ในในสาขาต่างๆครับคือในการเขียน PLO ครับอาจจะต้องได้ให้ท่านอาจารย์ประจำวิชาในการเป็นผู้เขียนเราในในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะช่วย support และช่วยอาจารย์ดูไปอีกทางหนึ่งครับผมก็ถือว่าค่อนข้างท้าทายครับ
เราก็จะนำเทคนิควันนี้ที่อาจารย์สอนแล้วก็ได้ความเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของวิธีการประเมินถึงระดับ CLO นะคะแล้วก็วิธีการประเมินโดยการใช้เกณฑ์รูบิกต่างๆที่จะไปทำให้อาจารย์เขา เห็นว่าการการทำแบบนี้มีประโยชน์กับนักศึกษาแล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถทำหลักสูตร OBE นะไปควบคู่พร้อมกับการตรวจ เอ็น คิว เอ ได้คิดว่าความรู้วันนี้ได้เต็มที่ที่จะไปช่วยพัฒนาได้เยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะ